ครับเรื่องของวงประชาพิจารณ์เรื่องการถอดนกปรอดหัวโขนออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองที่รัฐสภาวันนี้นะครับออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยนะครับแม้จะมีเป้าหมายในการรับฟังความเห็นทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ดูเหมือนกลุ่มนักการเมืองที่ร่วมแสดงความเห็นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสภาคใต้จะมีทิศทางเห็นด้วยนะครับส่วนความเห็นที่ไม่อยากจะให้มีการปลดล็อกกลับเสียงกลับมีเสียงคัดค้านนะครับแล้วก็แสดงออกว่าไม่รับฟังข้อมูลทางวิชาการครับ ทันทีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาระบำรุงศรีหัวหน้าภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อธิบายเหตุผลที่คัดค้านการถอดชื่อนกปรอดหัวโขนออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองก็มีเสียงแสดงความไม่เห็นด้วยพร้อมกับตะโกนให้ปลดล็อกนะครับ แม้นักวิชาการคนนี้จะพยายามชี้แจงว่าไม่ได้ต่อต้านการเพาะเลี้ยงหรือว่าครอบครองนกปรอดหัวโขนแต่การถอดชื่อหรือปลดล็อกจะทำให้นกป่าจำนวนมากถูกดักจับอย่างเสรีเพราะพื้นที่หากินของนกไม่ได้อยู่ในป่าแต่อยู่ตามทุ่งนาป่าโปร่งหรือว่าชุมชนเมืองไม่มีกฎหมายคุ้มครองพื้นที่ แต่ต้นเหตุของปัญหาก็คือความยุ่งยากของการยื่นขอใบอนุญาตการครอบครองของผู้เลี้ยงที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะต้องเร่งแก้ไขนะครับ นายวรวัฒน์เพชรมุนีนายกสมาคมกีฬาพื้นบ้านนกกรงหัวจุกภาคใต้บอกว่าผู้เลี้ยงนกแข่งขันเสียงร้องไม่ใช่สายพันธุ์นกป่า เพราะ ไอ คิว การเรียนรู้ เสียงแข่งขันต่ำใช้เวลาสอนนานกว่านกเพาะจะจะ นกเพาะจากฟาร์ม จึงยืนยันว่ากลุ่มคนเลี้ยงภาคใต้ไม่มีการจับนกป่านะครับและปัญหาการขออนุญาตที่ผู้เลี้ยงต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปยื่นเอกสารที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เชื่อว่ากรมอุทยานแห่งชาติรับมือไม่ได้เพราะยังมีนกรอขึ้นทะเบียนอีกกว่าแสนตัวทางออกคือต้องปลดล็อกครับ
เหมือนผมนะครับไปซื้อนกจากฟาร์มมานะครับ ฟาร์มก็ต้องออกใบซื้อขายให้ผมถูกไหมครับเหมือนผมไปซื้อเขตห้า พอผมซื้อมาแล้วผมก็ต้องไปแจ้ง การครอบครองอยู่เขตหกนี่สำหรับผมอยู่เขตหกนะครับผมก็ต้องไปแจ้งใบครอบครองอีกเขตหกนะครับถ้าไม่แจ้งอนุญาตครอบครองนะครับหรืออนุญาตการเพาะพันธุ์ผมก็มีความผิดเพราะไม่ได้แจ้งใบครอบครอง มีแต่ใบซื้อขายจากฟาร์มเรื่องนี้น้องๆก็ถูกมาแล้วนะครับ ก็มีการจับกุม แล้วก็ <laughs> ขึ้นโรงพักนะครับแล้วก็ ต้องเอาใบซื้อขายนะครับต้องไปยืนยันว่ามีการซื้อขายจากฟาร์มจริงกว่าจะ ตรวจหลักฐานเรียบร้อยก็กินเวลาเป็นเดือนครับกว่าได้นกออกมา
ด้านรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติบอกว่ากำลังแก้ไขเรื่องสถานที่การออกใบอนุญาตครอบครองอย่างเร่งด่วนนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเป็นกระจายทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดแต่ยืนยันว่าการนำนกมาขึ้นทะเบียนต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่ใช่นกป่าครับ
จะต้องมีการยื่นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่านกเนี่ยเป็นนกที่ที่ที่ได้จากการเพาะเลี้ยง แล้วก็เป็นนกที่อยู่ภายใต้พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าซึ่งบางครั้งเนี่ยพี่น้องประชาชนเองก็ไม่มีหลักฐานนะครับแต่แล้วตรงนี้เราก็ได้ พูดคุยทำความเข้าใจแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้เราจะพยายามให้ทุกหน่วย เราจะลิสต์ให้หมดเลยว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนใกล้ๆได้ที่ไหนไปยื่นคำขอได้ที่ไหนเพื่อที่จะให้เป็นการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องเดินทางกันไกลๆ
และนอกจากเวทีเมื่อวานนี้นะครับฝ่ายคัดค้านการถอดนกปรอดหัวโขนยังได้ไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ช่วยพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบนกในธรรมชาติลดลงต่อเนื่องและไม่มีการพบนกที่ภาคใต้แล้วจึงไม่สอดคล้องกับฝ่ายสนับสนุนที่บอกว่าปลดล็อกเสรีแล้วจำนวนนกธรรมชาติเพิ่มขึ้นเหมือนกับนกเขาชวาครับ
เรามีข้อมูลที่สมาคมอนุรักษ์นกมีเนี่ยคือจำนวนมันลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันมีเพิ่มอยู่แค่ทางภาคเหนือนะครับแต่ว่าส่วนอื่นของประเทศไทยเนี่ยจำนวนมันลดลงหมดเลยนะครับในขณะเดียวกันมันมีการลักลอบนำนกจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายด้วยทั้งๆที่มันยังเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่ นะครับคือดังนั้นเนี่ยตราบใดที่จำนวนประชากรมันยังลดลงนะครับมันมันยังตามเจตนารมณ์ของกฎหมายสัตว์คุ้มครองเนี่ยมันคือการคุ้มครองนกที่อยู่ในธรรมชาตินะครับดังนั้นคือตราบใดที่ประชากรมันยังลดลงอยู่หรือว่ามันไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังไม่ควรปลด
เป็นที่น่าสังเกตว่าเวทีรับฟังความเห็นที่เกิดขึ้นในรัฐสภาเมื่อวานนี้ครับนักการเมืองหลายคนครับทั้งนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองและกลุ่มสสภาคใต้อย่างนายศาสตราศรีปานสสสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาตินายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ต่างสลับขึ้นพูดสนับสนุนให้ปลดล็อกครับโดยอ้างว่าเป็นการพัฒนาเป็นสัตว์เศรษฐกิจถิ่นใต้ครับ แหมแล้วพอฟังเสียงโห่ร้องในห้องประชุมแบบนี้น่าจะพอเห็นแนวโน้มบทสรุปเมื่อวานนี้ก็คือจบลงโดยที่ไม่มีบทสรุปครับเพราะว่าแต่ละฝ่ายต่างใช้ข้อมูลคนละชุดมาคุยกันครับก็ทำให้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานบอกว่าจะเร่งตั้งคณะทำงานที่มีกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงและนักวิจัยร่วมกันเพื่อรวบรวมข้อมูลของทั้งสองฝ่ายภายใน สี่สิบห้า วันแล้วก็เสนอคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเพื่อหาทางออกครับ แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวในฝั่งของกมธ.การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เตรียมที่จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมแล้วก็จะเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะทำงานควบคู่หรือว่าคู่ขนานกันไปนะครับโดยจะยึดหลักเกิดผลกระทบกับนกปลอดหัวโขนให้น้อยที่สุดครับ